สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะเพื่อนๆ นี่คือต้นพันงูนะคะ เป็น วัชพืชนะคะ ที่ขึ้นตาม บ้านตามท้องไร่ท้องนาเรานะคะเพื่อนๆ แต่เขามี สรรพคุณในการรักษางูสวัดนะคะ ขยุ่มตีนหมานะคะ อันนี้แม่ รู้มาจาก คนเฒ่าคนแก่นะคะ เขาบอกแม่มาแม่ก็เลยอยากจะแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่า ถ้าเป็นงูสวัดหรือเป็นขยุ่มตีนหมาใช้รักษาได้นะคะ ก็คือเอาใบเขานะคะมา
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ตำนะคะ ผสมกับเหล้านะคะ
มันยอดมาก
เหล้าขาวนะคะ เล็กน้อยนะคะ แล้วก็พอกแผลไว้นะคะ แค่นี้ก็รักษาได้แล้วนะคะ ทำประมาณ 3 วันนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าแม่ทำแล้วนะคะ สามีเป็นขยุ่มตีนหมาหรืองูสวัดนี่แหละค่ะ ที่แขนนะคะ แม่ก็ตำแล้วมาพอกนะคะ พอกเมื่อคืนเมื่อตอนเย็นนะคะ แล้วเช้ามาแผล ของสามีก็ยุบนะคะ แม่ไม่ได้มีความรู้ทางด้านสมุนไพรหรอกนะคะ แต่ว่าคนเฒ่าคนแก่เขาบอกมา แม่ก็เลยทำตามเขานะคะ แค่อยากแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆรู้นะคะว่า หญ้าพันงูมีประโยชน์นะคะ ใช้ได้ในการรักษางูสวัด แล้วก็
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ขยุ่มตีนหมา
มันยอดมาก
นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้แม่ด้วยนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กด Subscribe ให้แม่ด้วยนะคะ ขอกำลังใจให้แม่ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ